น้องเขามีความฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตสแล้วก็ตั้งใจแล้วก็แม่เขาก็
อืม
support เต็มที่ทั้งบ้านก็คุยกันเรื่องที่ว่าน้องจะจบอ่ะคือจะไปกันทั้งบ้านเลยลูกหลานจะไปทั้งหมดเลย
ปิวแล้วไป
也不会去。
อ่าใช่
那叫我我妈那个，上那个时候我晓不得，我妈跟我爸没有关系，我晓不得，叫他去这个号码这个房间。
เขาร้องไห้เป็นชั่วโมงกว่านะ
ครับ
โอ้เขา
ทราบข่าวกัน
ใช่
เวลาประมาณกี่โมง
อ่าที่จริงนี่ผมทราบตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วเพราะพี่สาวโทรหาผมแต่เช้าแล้ว
ตอนตอนที่แจ้งมาทีแรกนี่
อ่า
พี่สาวบอกว่า
พี่สาวโทรมาบอกว่าเครื่องบินเกิดเกิด delay เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ยังไม่ออกมาเพราะว่าพี่สาวเป็นรออยู่หน้าสนามบินนะอ่า
อืมระหว่างที่เกิดเหตุนี่คือพี่สาวเขารออยู่นู่นแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เขารอรับลูกสาวเขาอยู่แล้วครับ
อืมพี่สาวนี่คือหมายถึงว่าพี่พี่สาวเราใช่ไหม
แต่ว่า ใช่พี่สาวผมอะ
ครับ
ก็ก็คือแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ย
อืม
คือพี่สาวอะคิดว่าแค่อุบัติเหตุแบบธรรมดาไม่ได้รุนแรงอะไรเงี้ยฮะ
น้อง
น้องน้องแกเดินทางไปเมื่อไหร่
อ่าไปเมื่อคืนครับ แล้วก็ไปถึงตอนเช้า ประมาณเก้าโมง
เดินทางจากที่นี่เมื่อไหร่
อ่าประมาณตีหนึ่งครับเพราะมันมีไฟล์บินเดียวครับ
จากจากสุวรรณภูมิ
ตีหนึ่งแต่ตัดเชียงใหม่ เชียงใหม่ครับครับผม
จากเชียงใหม่
อ๋อเครื่องเครื่องนี่คือออกจากเชียงใหม่เลยไง
เชียงใหม่ไปไป ครับผมออกจากเชียงใหม่ครับ
แล้วก็เขาไปต่อที่เครื่องบินที่สุวรรณภูมิใช่ไหม
อ๋ออ๋อรอบนี้คือเขาเขาขึ้นจากกรุงเทพแล้วก็ไปฝั่งนู้นนะแต่ปกติน้องเนี่ยนี่คือไปรอบที่สองแล้วไปหาแม่เขาปีที่แล้วก็เคยไปครับ
อ๋อ อ๋อ
ไปคนเดียวเหรอ
อ่าไปคนเดียวครับ เพราะว่าช่วงนี้เขายังไม่เรียนก็เลยไปหาแม่
ปิดเทอม
ใช่ครับ เพราะว่าอีกสองสองเดือนก็จะเรียนจบแล้ว
อืม
แกเรียนที่มกรุงเทพอะ
เกรดเกรดการเรียนน้องเขาดีไหม
ดีครับ เพราะว่าแกตอนเรียนแม่สายก็ได้ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้คัดเลือดได้ทุนไปเรียนต่อที่มกรุงเทพ
ได้ทุน
อืม
นะเกี่ยวกับสายการบินเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็น้องเขาตอนเรียนอยู่ที่นี่ก็เกรดดีครับถ้าเพราะสามพี่น้องนี่เรียนดีทุกคนนะ
ครับ
น้องเขาเขาแบบมีความ
เราอยาก
เห็นว่าใกล้จะเรียนจบแล้วด้วย
ฝันว่า ใช่ครับอีกสองเดือนนะฮะ
อืม
น้องเขามีความฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตสแล้วก็ตั้งใจแล้วก็แม่เขาก็
อืม
support เต็มที่ครับผม
แม่ไปอยู่ที่เกาหลีนานหรือยัง
อ่าน่าจะสิบปีได้แล้วมั้งครับ
เขาไปมีครอบครัวอยู่ที่นั่นเลย
ใช่ใช่คือแยกทางกับพ่อของน้องเขา
ครับ
แล้วก็ไปทำงานเกาหลีแล้วก็รู้จักคนเกาหลีแล้วก็
เลยมีครอบครัวใหม่
ใช่มีครอบครัวมา
อืม
ปกติพี่สาวก็กลับมาเที่ยวบ้านทุกปีครับ
ตกใจไหมตอนที่หลานรู้ว่าหลานเสียชีวิตเนี่ย
ตกใจตอนแรกก็คิดว่าตัวเองฝันไป <laughs> ไม่คิดว่าจะเกิดคนใกล้ตัวอย่างเงี้ย
เขายืนยันยืนยันข้อมูลมา
อืม
เรายืนยันข้อมูลกี่โมง
ก็ ตอนพี่สาวโทรมายืนยันก็เกือบเกือบเที่ยงนะครับ คือตอนเช้าก็ยังไม่ปักใจเชื่อ เพราะว่าไม่ไม่คิดว่าจะเกิดกับตัวเองก็เลยยังไม่เชื่อ
ตอนเช้านี่คือ
ก็เลยรอดูข่าวเรื่อย
ข้อมูลก็คือเกิดอุบัติเหตุ
ๆอ่าก็เกิดอุบัติเหตุครับผม
แต่ตอนใกล้เที่ยงนี้ยืนยันแน่นอน
ใช่พี่สาวโทรมายืนยันนะครับว่า แต่ว่าจนตอนนี้ก็ยังไม่พบศพอะเพราะว่ายังลังเลียงออกมาเรื่อยๆ เพราะว่าเกิดไฟไหม้แล้วก็มันระบุตัวตนไม่ได้ฮะก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวใครเป็นใคร
อืม อืม
ทางญาตินี่พูดคุยกันยังไงบ้างความรู้สึกเขา
ก็พ่อกับแม่ก็ร้องไห้สองสามชั่วโมง <laughs> เพราะว่าอย่างหลานสาวเขาก็คือ แม่เป็นคนเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆครับ
แล้วตอนนี้พ่อ
อย่างส่วนส่วนมากหลานนี่คือแม่เลี้ยงหมดเลย
พ่อรู้เรื่องหรือยังพ่อ
รู้
แล้วพ่ออยู่ไหม
อ๋อหมายถึงพ่อของน้องเขา
ครับ
พ่อของน้องเขาไม่อยู่ประเทศไทย
อ๋อ
อยู่ฝั่งพม่า เป็นคนจีนอยู่นานนะ
อ๋อ
เขาไม่ติดต่อนานแล้วครับ
อืมอืม
แต่ว่าปกติพ่อเขาก็จะติดต่อกับลูกสาวเขาที่เสียชีวิตเนี่ย
ครับ
เขาจะติดต่อกัน แต่ว่าคนน้องก็อาจจะไม่ค่อยติดต่อ
แต่
และการ
น้องเขาเป็นเขาน้องเขาเป็นชาติพันธุ์อะไรครับ
เป็น
เป็นลูกครึ่งเนาะ
เป็นลูกครึ่งลาหูจริงๆเป็นเป็นจีนจีนอยู่นานครับผม
อืมพ่อพ่อเป็นจีน อืมครับ
เป็นจีนจีนอยู่นานแต่ว่าพ่อก็คืออ่าไม่มีบัตรประชาชน
อ๋อครับเป็นคนฝั่งพม่าเลยใช่ไหม
ครับผม ใช่ แต่ว่าเขามีบัตรเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเข้ามาทำงานได้
อืม
แล้วเรามีการพูดคุยกันยังไงว่าเราเราจะไปเดินทางไปรับศพอะไรยังไง
ก็เรื่องเรื่องการเดินทางไปรับศพคือทางสนามบินได้โทรมาทางทางเจจูแอร์ได้โทรมาหาผมตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามแล้วว่าเขาจะไปกี่ท่านเขาจะจองตั๋วแล้วก็ที่พักเรื่องค่าอยู่ค่ากินค่าใช้เขาจะออกให้หมดเลย
อืม
ก็คือเราไปถึงสนามบินเชียงใหม่เขาก็จะรับเราไปเช็คอิน แล้วก็เรารับที่ฝั่งเกาหลีทีหนึ่ง
สถานทูตเห็นว่าสถานทูตเรามีอ่าไทยหรือว่าเกาหลีที่มาติดต่อมา
อ่าฝั่งนู้นที่ที่ติดต่อผมก็คือเป็นสายการบินของอันเนี้ยเจจูแอร์แต่ที่ติดต่อพี่สาวคือสถานทูตฝั่งเกาหลีครับ
เกาหลี แล้วตอนนี้เราพูดคุยกันยังไง ว่าใครใครจะเดินทางเป็นคนเดิน
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมแล้วก็กับน้องผู้เสียชีวิตสองคน ก็คือของพี่ชายก็ใช่ไหม
ไปทั้งสอง ก็รวมสามคนนี้
ใช่สามคน เดินทางไปพรุ่งนี้ประมาณบ่ายสามอะที่จริงเขาให้ไปคืนนี้ตีหนึ่งแต่ว่ามันเหตุการณ์มันชุลมุนก็เลยอาจจะไปไม่ทัน
เตรียมตัวไม่ทัน
ครับผมเตรียมตัวไม่ทันยังทำใจไม่ได้ก็เลย ให้เขาหาตัวพรุ่งนี้ให้ครับ
อืม
คือที่จริงทางบ้านก็คุยกันเรื่องที่ว่าน้องจะจบอ่ะคือจะไปกันทั้งบ้านเลยลูกหลานจะไปทั้งหมดเลย
ก็วางแผนกันอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่วางแผนคือจะไปรับปริญญากับเขา
อืม
วางแผนกันเรียบร้อยครับยังไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุอย่างนี้ก่อน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ